ที่เราจะถูกถามต่อไปว่าเพื่อความเข้าใจธรรมะดีขึ้นธรรมะนี้เปรียบเหมือนอะไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าธรรมะนี้เปรียบเหมือนพ่วงแพ ท่านใช้คำว่าแพเพราะว่าสมัยโบราณนั้น การข้ามน้ำข้ามแม่น้ำเนี่ยใช้แพ ใช้พ่วงแพ เป็นส่วนใหญ่ รู้จักกันดีจึงเป็นสัตว์อย่างนี้ ธรรมะเป็นพ่วงแพ เหมือนพ่วงแพ นี่มีความหมายสำคัญมาก คือว่าอย่าให้ติด ในธรรมะ จนลืมตัวจนอวดดีในความเป็นอาจารย์เป็นเจ้าตำราเป็นนักปราชญ์ ถ้าลืมว่าธรรมะเป็นเพียงพ่วงแพแล้วก็ จะเกิดโทษอย่างนี้ขึ้น ธรรมะเป็นพ่วงแพคือเป็นพาหนะจะขนส่งให้ข้ามฟาก ท่านข้ามฟากแล้วเราจะมัวแบกเรือแบกแพอยู่ไม่ได้เราจะต้องขึ้นบกไป นี่ก็คือสอนให้ รู้จักใช้ให้ถูกวิธี และอย่ายึดถือ จนลืมตัว เรือแพเนี่ยถ้าเราไม่รู้ประโยชน์เราก็เอาไว้อวดกัน ไว้ทะเลาะวิวาทกันเพราะความอวด บางทีเอาไว้วิ่งแข่งกัน เป็นการหมดเรื่องไม่มีประโยชน์ เราต้องใช้ถูกเรื่อง คือใช้ข้ามน้ำ อันวิชาความรู้หลักธรรมะนี่ต้องใช้เพื่อข้ามความทุกข์ ไม่ได้ไหว้เพื่อใช้เพื่อทำลายกันด้วยหอกคือปาก คือ ทุ่มเถียงกันประนามกัน แล้วก็อย่าได้ยึดมั่นถือมั่นจนถึงกับว่า ขึ้นบกแล้วถึงฝั่งแล้วก็ยังไม่ยอมจากเรือจะแบกเอาเรือไปด้วย นี่ธรรมะเปรียบเหมือนพ่วงแพ ไปดู มีอยู่ในพระบาลีอลคัททูปมสูตรแห่งเดียวกันอยู่ข้างต้น ที่ธรรมะที่เหมือนพ่วงแพนี่ หมายถึงฆราวาสแต่ สำหรับฆราวาส ด้วยสำหรับบรรพชิตด้วย เหมือนกันทีเดียว